วิธีสมัคร KTB Netbank ที่ธนาคารสำหรับใครที่มือถือยังมีความจุเหลือ แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปกรุงไทย Next ของแอดความจุมือถือเต็มก็จะใช้บริการ KTB Netbank ผ่าน Web browser สำหรับใครที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยอยู่แล้ว มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันค่ะ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. สมุดบัญชีธนาคาร แจ้งกับเจ้าหน้าที่ธนาคารว่า ต้องการสมัคร KTB Netbank ที่ใช้ในเว็บไซต์ หรือ Web browser นั่นเอง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะให้เอกสาร ให้เรากรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กรอกอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้ว เราจะได้รับ Username ชั่วคราว และ Password ชั่วคราวส่งมาทาง SMS ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เรากรอกข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร เมื่อได้รับรหัสชั่วคราวมาแล้ว ให้มา search ที่ Google ว่า ktbnetbank.com เสร็จแล้วให้คลิกที่เว็บไซต์ ktbnetbank.com ก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินตามที่เห็นในคลิปวิดีโอเลย ถ้าของใครยังไม่เป็นมุมมองแบบเดสก์ท็อปก็ให้คลิกที่จุด 3 จุด แล้วคลิกที่คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป1ครั้ง ก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้ กรอก Username และ Password ชั่วคราวลงไป แล้วกรอกรหัสตรงนี้ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ ต้องขออภัยขั้นตอนนี้แอดลืมกดอัดหน้าจอ ให้ตั้ง Username ใหม่ กรอก Password ชั่วคราวที่ได้รับทาง SMS ลงไป ตั้ง Password ใหม่ ยืนยัน Password ใหม่อีกครั้ง อย่าลืมจด Username ใหม่และ Password ใหม่ไว้ด้วยกันลืม เพื่อใช้ในการล็อกอินในครั้งต่อๆไป เสร็จแล้วกดที่ต่อไป ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแล้วกดยืนยัน ระบบจะพาไปที่หน้าล็อกอินอีกครั้ง หลังกดเสร็จสิ้น ให้ล็อกอินด้วย Username ใหม่และ Password ใหม่ที่เราตั้ง ต้องกรอกรหัสตรงนี้ให้ถูกต้องด้วย เพราะถ้ากรอกผิดก็จะขึ้นข้อความว่ากรุณากรอกตัวเลขให้ตรงกับที่ปรากฏในภาพ วันนี้แอดจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้ง ไปดูวิธีทำกันค่ะ หลังจากที่คลิกเข้าสู่ระบบ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ ให้คลิกที่การตั้งค่า ตรงนี้ให้กรอกรหัสผ่านเดิม ตรงนี้ให้กรอกรหัสผ่านใหม่ ยืนยันรหัสผ่านใหม่โดยกรอกรหัสผ่านใหม่ตรงนี้อีกครั้ง ข้อมูลที่ใช้แสดงตนคือบัตรประชาชน ตรงนี้ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักลงไป เสร็จแล้วคลิกที่ตกลง หลังจากประมวลผลเสร็จ ระบบก็จะแจ้งกับเราว่า ผลการเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จ ให้คลิกที่เสร็จสิ้น ถ้าใครต้องการเปลี่ยนการตั้งค่าอื่นๆ ก็เลือกทำรายการตามหัวข้อตรงนี้ได้เลย หรือจะคลิกที่ขีด3ขีดตรงนี้ ก็จะแสดงเมนูทั้งหมด เลือกดูได้เลยว่าต้องการทำรายการอะไร ถ้าจะดูยอดเงินในบัญชีก็ให้คลิกที่บัญชีของฉัน หรือจะทำรายการโอนเงินเติมเงินพร้อมเพย์โอนเงินให้บุคคลอื่นก็มีให้เลือกหลากหลายรายการ คลิปหน้าจะเข้ามาทำการโอนเงินต่างธนาคาร คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ